ภารกิจ เอาข้าวโอเค อ่าแล้วจอดทำไมพี่ มีน้ำมันเชี่ยว ผมไปจอดคอยด้วยคนด้วยคอย ผมก็ไปไม่ได้ อ่า อย่างนี้มันจะเชี่ยว โอ้โหน้ำท่วมเต็มลูกสูบครับ นี่ โอ้โห วิบากของแท้แน่นอนกว่า ยังขนคนจากสนามบิน ผู้โดยสารโปรดทราบ <laughs> โอ้ย เนี่ยต้องระวังตอนรถสวนทางเนี่ยก็ขึ้นจะมาตีเนี่ย นี่เบอร์น้ำไม่เยอะถ้าถ้าน้ำเยอะเนี่ยต้องเอาผ้าใบมาปิดตรงกระจังหน้าตรงตรงรังผึ้ง ตอนแรกสรุปเข้าไม่ได้ครับเราเราเข้าเรารู้เราเข้าได้เมื่อคืนนี้ครับหลังนี้ครับว่าคนพิการ เนี่ยคนพิการ ติดเตียงด้วยคนแก่ของคนด้วย ป้าแก่ๆก็มายืนโบกโอ้สงสารป้าแก ทางเข้าสนามบิน แม่ฟ้าหลวง ตั้งแต่ฝั่งนู้นน้ำแห้ง จนน้ำล้นมาฝั่งนี้ ก็ยัง วิ่งเข้าไม่ออกอยู่นะครับ โอ้ เมื่อกี้โชคดีมีคนโอนมาช่วยห้าร้อยบาทอ่าสบายแล้วแต่เติมน้ำมันวิ่งเข้าอีกหลายรอบหน่อย มันจิตอาสานะอะไรกันมากมายไม่ได้นะครับทำถ้าทำได้ก็กะว่า ถ้าน้ำมันหมดก็เดี๋ยวไงก็กลับไปเติมที่บ้านที่บ้านมีน้ำมันสำรองอยู่ประมาณครึ่งถัง ก็เขามาชะลอเลยเว้ยเฮ้ย แล้วก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วย เดี๋ยวจะเจอช่วงน้ำแรงอีกหนึ่งช่วง เพราะว่าพอมันพ้นไม่มีเกาะใช่ไหมฮะงั้นน้ำจะรีดไปตรงจุดยูเทิร์นนะ น้ำจะแรงจะเชี่ยว อันนี้เขาให้ ให้เขาเจาะ อย่าเพิ่งหมดแรงนะเอาเยอะๆนะ <laughs> มีข้าวกินไหมเอาข้าวไหมเอาข้าวไหม
ข้าว
เอาไหม เออจะแบ่งข้าวกินก็ได้
เอาข้าวไหมครับ เอาข้าวครับ เอาเอาเอาครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาอยู่ไหนวะ
ในบ้านมีกี่คน โอ้เอาข้าวครับ
ด้วยเหรอได้ได้ได้ ให้นู้นนะให้นู้นนะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมก็แบ่งข้างนอก
อ่าครับครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับพี่
ครับผม วันนี้ก็ต้องให้กันหน่อยก็คือให้เขาช่วย อย่างว่านะ ช่วยระบายน้ำอ่ะให้หาคนมาช่วยเจาะระบายน้ำออกให้น้ำมันมาเร็วไม่งั้นน้ำไม่เร็วเนี่ยก็ฝากคนมาช่วยเจาะครับก็เลยต้องแบ่งข้าวให้หน่อยเพื่อที่เขาเขาให้ข้าว เราเราเราเกินมา ข้าวอยู่นู่นนะข้าว อยู่นู่นนะครับอยู่นู่นนะครับอ่า เนี่ยบอกให้เจาะเต็มที่เลยน้องต้องระบายน้ำไม่ระบายน้ำแย่เดี๋ยวสนามมีปัญหาอีก เห็นไหมมันไปไกลก็น่ากลัว มีน้ำแรงมันคนน้ำนะ เหมือนกับน้ำตกเลย ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งเพราะตรงนู้นน้ำจะแรงมาก ต้องออกพลังเต็มที่ น่าจะพอกเยอะๆเห็นไหม ตรงนี้เขตน้ำเชี่ยว น้ำจะปะทะรถแรงมาก ต้องประคองก่อนนะครับ สาธุ เนี่ยทุกครั้งที่ผ่านก็จะใจ แว่วๆหน่อยนึง ศูนย์นี่ที่เทียบเปิดสิงห์เป็นศูนย์ผู้อพยพเนี่ยน้ำท่วมเละหมดแล้วครับเนี่ย เพื่อนๆแนะนำมาใช่ไหมศูนย์ผู้ประสบภัยเนี่ย นะฮะศูนย์ผู้ประสบภัย น้ำท่วมเละหมดครับ จุดไหนก็ไม่ให้เรือมสักทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอประสานงานเรื่องโดรนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง นี่นะ สนามฟุตบอล ของสิงห์